กินกาแฟนำกันค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ ช่วงนี้กะเป็นช่วงที่เฝ้าระวังนะคะ เด็กน้อยอยู่ในบ้านเนาะค่ะ ต้องไปโรงเรียนเนาะค่ะ กฎหมายหลายๆ ต่างๆ นานาที่เกี่ยวกับโคโรนา เกี่ยวกับเด็กน้อย เกี่ยวกับการไปทำงานกะค่อนข้างที่สิเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนาะค่ะ ดูแลสุขภาพกันสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องจ้า มื้อนี้แมวกะสิมาเว้าถึงเรื่องประเด็นเมียฝรั่งพูดมากพูดเยอะเนาะค่ะพี่น้อง ดูถูกคนอื่นเนาะค่ะ ถ้ากะของบ่ทันได้มาอยู่เมืองนอกจริง อย่าเว้าไปนะคะ เพราะว่ากะของบ่ทันได้มาใช้ชีวิต บ่ฮู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้น บ่ฮู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างของคนที่มาอยู่เมืองนอก มาใช้ชีวิตเมืองนอก มันเป็นแบบใดเนาะค่ะ เมียฝรั่งพูดเยอะนะคะ ปากเยอะ ปากยาว สาวความยืดเนาะค่ะพี่น้อง บ่ทันได้มาอยู่ อย่าสะเอะอยากเว้าเนาะค่ะ บ่ได้โทษถึงไผเนาะค่ะ บ่ได้ว่าถึงไผเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็มีผู้หนึ่งเนาะค่ะ เว้าว่า เห็นว่า ถามว่าเฮาเฮ็ดงานอีหยังเนาะค่ะ แล้วก็เป็นจั่งใดโน่นนั่นนี่ อยากฮู้อยากเห็นนำเขาเนาะค่ะ ว่าคนมาอยู่เมืองนอกสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง เห็นแต่พวกผู้เพิ่นเป็นมาดามจ๋าอีหลีเนาะ เพิ่นก็แต่งโตใส่เสื้อผ้าใส่ของแบรนด์เนม นู่นนั่นนี่เนาะค่ะ แล้วก็อยากฮู้เรื่องของเฮาเนาะค่ะ ว่าเฮาอยู่จั่งใดเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่านางก็บอกว่า เฮ้ย ประสาไอ้แมว เพิ่นว่า เฮาก็บ่ได้โกรธได้เคียดดอกค่ะ เพราะว่าแมวเป็นคนที่เฮ็ดโตจั่งใดกะอยู่จั่งซั้นเนาะค่ะพี่น้อง อยู่บ้าน ถึงมีเงินบ่มีเงินอยู่บ้านแมวก็อยู่ฟาร์มอยู่สวนอยู่บ้านนอก เฮ็ดโตปกติเนาะค่ะ พวกผู้เฒ่าผู้แก่ หรือคนในหมู่บ้านก็ตามแต่เนาะค่ะ แมวก็เฮ็ดโตปกติ เคยเป็นนิสัยแบบใดก็เป็นแบบนั้นเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้อารมณ์ของขึ้นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ที่เกิดความหงุดหงิดขึ้นมาจักหน่อยก็คือว่า นางก็เป็นเมียฝรั่งเนาะค่ะ แต่บ่ทันได้เคยมาใช้ชีวิตจริงๆ เมืองนอกนะคะ มีแต่ไปเที่ยว มาเที่ยวโน่นนั่นนี่ซื่อๆ เนาะค่ะ แต่หั้นบ่ทันได้เคยมีประสบการณ์การมาใช้ชีวิตจริง แมวก็เคยมาอยู่เมืองนอกช่วงที่โปรโมชั่น ช่วงมาดูโต มาโน่นนั่นนี่ก็มีคือกันนะคะพี่น้อง แต่ว่าการมาเที่ยว 3 เดือน มันบ่ได้บ่งบอกถึงว่าเฮาต้องรู้ว่าทุกอย่างที่เฮาต้องใช้ชีวิตมันเป็นแบบใด การมาเที่ยวคือมาเที่ยวนะคะ คุณก็บ่สามารถที่สิไปเฮ็ดงาน บ่สามารถที่สิไปใช้ชีวิต คุณมาเที่ยวนอนจนหัวแปบส่ำหมอนล่ะค่ะพี่น้อง เขาก็บ่ได้ให้เจ้าไปเฮ็ดงาน เว้นแต่ว่าคุณมาแล้วคุณจะไปกินอาหาร ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ แล้วก็นอนถ่าผัวเลิกงานเนาะค่ะ มันสิเป็นแบบนี้ คุณก็สิมองเหมารวมบ่ได้ว่า คนมาอยู่เมืองนอกต้องหรู ต้องสำบาย ต้องเพอร์เฟกต์ มันบ่แม่นเนาะค่ะ คุณอย่าเพิ่งเว้าไปในเมื่อถ้าคุณบ่ทันได้มาใช้ชีวิตจริงๆ นะคะ คนที่เขามาใช้ชีวิตจริงๆ 100 เปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าผัวเขาบ่ซัพพอร์ต บ่รวย ฐานะดีอีหลี คนคนนั้นเขาก็สิบ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผัวเขาซัพพอร์ต หรือผัวเขาสามารถที่สิเลี้ยงดูเฮาได้โดยที่เฮาบ่ต้องเฮ็ดงาน แต่เกือบ 90 เปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้อง ผู้หญิงไทยมาอยู่เมืองนอกต้องทำงาน ซ่อยเหลือแฟนเนาะค่ะ ถึงแม้ว่าแฟนเขาสิมีงานประจำก็ตามแต่นะคะ แต่ว่าเขาก็ต้องทำงานเนาะค่ะ ทุกคนต้องทำงานนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็สิมีภาษีเป็นของเจ้าของเองนะคะ นี่ก็ต้องนอกเหนือจากเจ้าสิอยากทำงานได้เงินรายได้เพิ่ม แล้วก็มีภาษีเป็นของเจ้าของเอง แล้วก็นอกเหนือไปกว่านั้น คือสิ่งสำคัญคือคุณก็จะต้องอยากมีเงินส่งให้ทางบ้านเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะเป็นเหตุที่ให้ผู้หญิงไทยหลายๆ คนที่มาอยู่เมืองนอกต้องทำงานนะคะ บ่แม่นว่าสิ้นเดือนมาขอผัวส่งให้ทางบ้าน มันก็บ่ถูกบ่ควรเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ฝากไว้ให้นางคิดแหน่จักหน่อย ไผก็เคยเป็น อยู่เมืองไทยบ่ได้ทำงาน รอให้แฟนส่งเงินให้ใช้ แต่กี้แมวก็เคยเป็น แต่แมวคบกับแฟน แมวก็ทำงานซ่อยเหลือกันเนาะค่ะ มันก็เลยสิไปเปรียบเทียบกับคนที่เขามีรายได้ซัพพอร์ตผู้หญิงได้ มันก็บ่แม่น สิไปเทียบว่าผัวส่งให้เดือนละ 30,000 40,000 เบิดมาอยู่เมืองนอกแล้วสิบ่ได้เฮ็ดงาน มันบ่แม่นนะคะ ต้องเผื่อใจไว้นำนะคะ คุณพี่คนที่เว้านะคะพี่น้อง มื้อนี้กะรู้สึกสิอารมณ์สิปี๊ดๆ จักหน่อยเนาะค่ะ เมื่อมีการเว้าถึงเฮาในทางที่แบบเฮ็ดให้เฮาดูด้อยเนาะค่ะ แต่ก็บ่ได้โกรธได้เคียดดอกค่ะ เพราะว่าเฮารู้สิ่งที่เฮาเฮ็ด เฮารู้สิ่งที่เฮาทำเนาะค่ะพี่น้อง ว่าจุดประสงค์ในชีวิตของเฮาแต่ละคนมันบ่คือกัน มี บ่มีเงินก็ต้องหา อยากอยู่ดีก็ต้องหา ขวนขวายหาให้กับของสิ่งดีๆ เนาะค่ะพี่น้อง อย่าเอาชีวิตกับของไปเทียบกับคนอื่นเนาะค่ะ หรืออย่าเอาชีวิตคนอื่นไปเทียบกับคนที่เขามีกว่า หรือเทียบกับกะของที่ดีกว่า หรือกะของยังบ่ได้รู้เลยว่าต้น หัว หาง กลาง โตสิเป็นจั่งใด กะของยังบ่เคยได้มาใช้ชีวิตแบบเฮาเลยนะคะพี่น้อง แต่ว่าอย่าเพิ่งไปดูถูกคนอื่นเขาเนาะค่ะ รอเบิ่งชีวิตกะของเนาะค่ะ อันนี้แมวก็บ่แม่นเป็นคนที่เลิศหรูหรือมีประสบการณ์ชีวิตอีหยังมากมายเนาะค่ะ แมวก็แชร์สิ่งที่เฮาพบเจอหรือสิ่งที่เฮาประสบมานะคะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาสิดีเลิศประเสริฐศรีกว่าคนคนใดเนาะค่ะพี่น้อง เพียงแค่ว่าเฮาเว้าในลิมิตของเฮาเนาะค่ะ เว้าในส่วนที่เป็นของเฮา หรือเฮาประสบพบเจอ หรือเพื่อนสนิท หรือเพื่อนที่เขาให้เฮามาแชร์เรื่องราวได้เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ อันนี้มันก็เกินเนาะค่ะพี่น้อง ว่าถามว่าเฮาเฮ็ดงานหยัง นู่นนั่นนี่ มีบ้านกะของไป มีรถ แมวก็บ่มีรถเป็นของกะของเนาะค่ะ แล้วก็แมวก็ต้องทำงานในสวนเนาะค่ะ เพราะว่างานใดก็ดี มีคุณค่าในโตมันเสมอ แมวก็เว้าเน้นย้ำตลอดเสมอนะคะ งานทุกงานมีความสำคัญเสมอในตัวมันเนาะ แมวก็เว้าเสมอ แล้วบัดนี้สิมาเทียบว่า เอ้ย ประสาทเฮ็ดงานในสวนเนาะค่ะพี่น้อง รายได้แค่นั้นแค่นี้ ถ้าให้เทียบว่าเฮ็ดงานในสวนกับเทียบเป็นเงินรายได้อยู่กับเมืองไทยก็ค่อนข้างสิสูงอยู่ค่ะ แต่ว่าอย่าไปเทียบกัน เพราะว่าเฮาหาอยู่นี่ เฮาก็ใช้อยู่นี่ กินอยู่นี่เนาะค่ะ หาอยู่เมืองไทย เฮาก็ใช้อยู่เมืองไทย กินอยู่เมืองไทยเนาะค่ะ สิไปเทียบ สิไปตีเป็นค่าเงินบาทเลยก็บ่ได้ เศรษฐกิจจั่งซี้ก็ มิฉะนั้นแล้วก็ให้กำลังใจกันไปติล่ะค่ะ เฮ็ดเป็นบ่ บ่แม่นสิมาบูลลี่ว่า ประสา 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 ไอ้คำว่าประสาเคยมาใช้ชีวิตจริงๆ ไปเนาะ นี่ล่ะ อยากฝากให้คิด ฝากให้เมียฝรั่งบางคนที่กำลังเปรียบเทียบคนอื่นกับกะของหรือกับคนที่ดีกว่านะคะ อย่าไปเปรียบเทียบเขา มองตัวเฮาสำคัญที่สุดนะคะ สำหรับคลิปมื้อนี้กะ กาแฟกะสิเริ่มเย็นแล้วค่ะพี่น้อง กะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ กะมาฝากให้คิดนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้กะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ